เดี๋ยวจับมือดู อุ้ยงู
งูยักษ์เหรอ ไหนไหน
จับ
มันจับไม่ได้
ตา
งูตัวนี้มันมีพิษนะคะพี่พอด เฮ้ย โอ้ตัวใหญ่มากเลยพี่โฟล์ค นี่มันหอยทากยักษ์นี่นะโอ้ยตัวใหญ่มากเลยอะ โอ้ ระวังนะพี่โฟล์ค
อีกัวนะ
วายอาปากได้ด้วย วาย
นี่
วาย
มาน่ากลัว
พี่โฟล์ค ข้างบนนั้นมีทาร์ซานอยู่ตรงนั้นด้วย เราจะต้องไปถามทาร์ซานแล้วครับว่าทางกลับไปทางไหน
RSDJ.
พิกาบู ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
พี่โฟล์คครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนรู้หรือเปล่า นี่บ้านใครอะครับ ไปดูสิ มีคนอยู่ข้างในบ้านหลังนี้หรือเปล่า นี่ลองเปิดประตูเข้าไปดูสิ
ไม่ได้อะ
ระวังจะเจอยักษ์นะเปิดประตูสิ นี่เปิดประตูออกมาโอ้ข้างในเป็นบ้านฮอบบิทครับ โอ้ดูดิ เอ๊ะไม่มีใครอยู่เลยตรงนี้ ไปดีกว่าเรา เดี๋ยวเผื่อเราเจอยักษ์ครับ นี่ตรงนี้พี่โฟล์คมีต้นไม้พูดได้ด้วยครับ
ไปไหนอะ
ต้นไม้ครับ ทางไป The Jungle ไปทางไหนครับ ปาพี่เฟียสเราจะต้องไปกันเองแล้วแหละต้นไม้ไม่ยอมตอบเลยครับ
จับมือด้วยนะ
จับมือกันไปใช่ไหม
ไป
ปะเราเข้าไปข้างในดูดิ
กลัว
เราจะไปเดินป่ากันนะครับเด็กๆข้างในจะมีตัวอะไรนะ นี่ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าประตูทางเข้า The Jungle แล้วนะครับ
ด้วย
เด็กๆจับมือกันเดินไปนะ
จับมือด้วย
จับมือเดินกันไป
จับมือ อุ้ย
เฮ้ยอะไรอะพี่โฟล์ค
งู
งูยักษ์เหรอ ไหนไหน อุ้ยดูตรงนี้สิ อุ้ย มันอยู่ตรงนี้นี่เองพี่โฟล์คเห็นเป้า
จับ
อะไรนะ
จับ
มันจับไม่ได้ งูตัวนี้มันมีพิษนะคะพี่พอด เฮ้ย โอ้ตัวใหญ่มากเลยพี่โฟล์ค ว้าว โอ้โห พี่พอดระวังอันนี้มันหางงูหรือเปล่า ใช่ไหม อะไร ไหนอยู่ไหนจระเข้อยู่ตรงไหน
อะไรอ่ะ
ยังไงจระเข้ครับ
อะไร
ยังไงมันดุกดิกดุกดิกอยู่ตรงนั้นน่ะ เด็กๆอย่าเอาขาหย่อนลงไปนะ
ปลาอะไร
ไหน อุ้ยอันนี้มันฮิปโปหรือเปล่า จริงๆด้วยฮิปโปฮิปโปครับ เด็กๆเข้ามาเร็ว
น่ากลัว
มันเริ่มมืดแล้วนะครับ เราอาจจะหลงป่าได้นะครับ
อุ้ยแชะขา
พี่โฟกระวัง อะไรเจออะไรครับ เจออะไรอ่ะ
โอ้
เฮ้ยนั่นมันสิงโตเจ้าป่านี่นะ ไปไปเดินไปต่อเดินไปต่อ
มีนกด้วย
นี่ไงนี่ไงนกนกนี่เจอนกนกมาคอนะครับ
น่ากลัว
เป็นไงอะเสียง
มาม้าช้าง
ไหนครับช้างอยู่ตรงไหน โอ้ตรงนี้มีช้างด้วยครับเพื่อนๆ เป็นช้างป่าซะด้วยนะ
เจ๊เจ๊เจ๊
อะไร เจออะไรครับพี่โฟก
ม้าของจริงนะ
อะไรตัวอะไรครับ ไหนพี่โฟกเห็นอะไรลูก อุ้ย
นกเยี่ยว
นี่มันนกฮูกนี่นะ
นก
โอ้เขาบอกว่านกฮูกจะออกหากินตอนกลางคืนแสดงว่าตอนนี้มันใกล้ค่ำแล้วพี่โฟกเราจะต้องรีบหาทางออกจากป่านี้ให้ได้นะ ไม่งั้นเราจะต้องติดอยู่ในป่ากันอย่างนี้ทั้งครอบครัวเลยนะ หอเดินไปแล้ว นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย
อีกัวน่า
ตัวอะไรพี่โฟก
อีกัวน่า
ว้ายตัวนี้ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ยถ้ามองไกลๆเนี่ยม้านึกว่าเป็นไดโนเสาร์อะเนี่ย ว้ายอาปากได้ด้วย ว้าย
นี่มี
ว้าย
มาม่าน่ากลัว
นี่
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยพี่โฟกเสียงดนตรีมันเงียบไป
ใช่ใช่
เฮ้ยเนี่ยตัวอะไรอะ อุ้ย นี่มันหอยทากยักษ์นี่นะ อุ้ยตัวใหญ่มากเลยอะ โอ้ ระวังนะพี่โฟก พี่โฟกระวังเมือกหอยทากนะมันมีพิษหรือเปล่านะมันตัวใหญ่ขนาดนี้อะคะพี่โฟก
น่ากลัวดิมีพิษมีพิษ
ไปไปรีบหนีพี่เฟียส
มีพิษมีพิษ
ระวังมันปล่อยเมือกมานะพี่เฟียสไปไปหนีหนีหนี
กลับได้อุ้ยอุ้ยเอ้ย
เฮ้ยพี่เฟียสเจออะไรอยู่ข้างบนน่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
พี่โฟก นั่นอยู่ข้างบนพี่โฟกมีค้างคาวด้วยอะ
มียักษ์
หมีตัวใหญ่เลยใช่ไหม
มียักษ์มียักษ์
ไหนไหนหมียักษ์
ยักษ์
อุ้ยอันนั้นมันเป็นหมีควายพี่เฟียสเห็นไหม มันแอบอยู่ในโพรงไม้อะครับเพื่อนๆระวังนะครับถ้ามาป่าตอนกลางคืนมันอาจจะตะครุบเราได้นะพี่โฟกป่าพี่โฟกเรารีบหนีกันเถอะเพราะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะได้ติดป่าจริงๆนะ
ไม่ใช่
พี่เฟียส
ไม่มี
ดูตรงนี้สิมีคิงคองยักษ์ด้วย ว้ายตัวใหญ่ไหมมันกัดเราหรือเปล่า
ด้านล่างมันมีฟันสองซี่ด้านบนมันมีฟันสี่ซี่
เอ้าอย่าบอกนะว่าเจ้าลิงตัวเนี้ยฟันมันผุ ว้ายจริงเหรอแสดงว่าเจ้าลิงมันไม่ยอมแปรงฟันแล้วกินลูกอมเยอะใช่ไหม อยู่บนนี้มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย เหมือนมีบ้านคนอาศัยอยู่เลยนะครับ
น่ากลัว
ดูสิ โหพี่โฟก ข้างบนนั้นมีทาซานอยู่ตรงนั้นด้วย เราจะต้องไปถามทาซานแล้วครับว่าทางกลับไปทางไหน พี่โฟกกล้าขึ้นไปคนเดียวไหมอะตรงนั้นน่ะ
ใช่ทาซานมันน่ากลัว
มาม่าจะเดินไปถามเขาแล้วพี่โฟกว่าทางออกไปทางไหนนะครับ
โอเคแต่พี่โฟกเดินไปกับมาม่าได้ไหม
ได้งั้นเราเดินไปด้วยกันนะไปเดินเข้าไปไปเดินขึ้นไปเร็ว มาเดินตามมาม่ามา เร็วๆนี่ไงเราอยู่บ้านทาซานนะครับ เข้ามาทางนี้แล้วนะครับ โหดูบ้านเขามืดเลยไม่มีไฟด้วยนะพี่โฟกดูดิ
กลัว
โห
น่ากลัว
นี่บ้านทาซานเหรอครับเนี่ย เอ๊
ลงไปดีกว่าน่ากลัว
น่ากลัวจังเลย ทาซานทางกลับบ้านไปทางไหน เฮ้ย ทาซานไม่ยอมตอบเราเลยพี่โฟก ทำยังไงดีอะ
ทำไงดีอะต้องหาทางกลับเองนะครับมาม่า
ไปพี่โฟกมาม่าว่าพี่โฟกอะน่าจะช่วยมาม่านำทางกลับได้นะครับ
นี่ไง
ไปตามเฮียโฟกไปมาม่าว่านี่แหละน่าจะเป็นทางกลับนะครับ
มาม่า ช้างแบบนั้น
ดูดิ
ช้าง
เฟียสครับมันมีสองทางซ้ายกับขวาเราจะไปทางไหนกันนะครับ ทางนี้แน่นะ เจอยัง โอ้เราต้องข้ามสะพานไปด้วยเหรอ ไปเด็กๆค่อยๆตามกันไปนะครับ
ฉันกลัว
นี่ทางนี้เดี๋ยวนะ นี่เปล่า นี่ไงนี่ไงหมาม่าเจอบันไดตรงนี้แล้ว เฟียสข้ามสะพานไปอีกครับ
ใช่
ข้ามไปเลยครับ ข้ามไปเลยข้ามไปเลย นั่นไงนั่นไงหมาม่าเห็นทางลงแล้ว หมาม่าเจอทางออกแล้วครับนี่ไง
กลัวกลัว
อยู่ตรงนี้ไงครับบันไดทางออก เฮ้ยเราถึงทางออกกลับบ้านแล้ว โอเคตอนนี้นะคะพวกเราได้ทางออกจากป่าดงดิบแล้วนะครับไปบ๊ายบายก่อนเพื่อนๆบ๊ายบาย
มามา มามา บายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย